ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนที่ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ไกลบ้าน ได้เห็นภาพบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาแบบนี้แล้ว คงสิคิดฮอดบ้านเกิดเฮาเนาะ ด้วยความทุกข์ยาก ด้วยความลำบากตรากตรำ จึงเฮ็ดให้เฮาต้องได้หอบผ้าหอบผ่อน หนีไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ไกลถิ่น จั่งใดก็ตามซ่าง ผมขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเด้อ ผมเชื่อว่าทุกคนมีฝัน ผมเชื่อว่าทุกคนอยากกลับบ้าน แต่มันยังบ่ทันถึงเวลา ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเก็บช่วงกำ ก็ขอให้ทุกคนเก็บ ขอให้ทุกคนกำ เพื่อที่มาสร้างรากฐานชีวิตอยู่บ้านเกิดเฮาเด้อ ขอส่งมอบบรรยากาศเหล่านี้ พร้อมด้วยกำลังใจดีๆ ไปฝากพี่ฝากน้อง ฝากคนอยู่ไกลบ้านไกลถิ่น บ้านเฮายังรอคอยความสำเร็จ